คนได้ไปคอนเขาก็จะอินหน่อยอะค่ะ ฝันดีวะคะฝันดีวะคะ You got me like oh เขินเขิน คนเขาอินกับการไปคอนนะนะใช่สิฉันไม่ได้ไปนี่ โอ้มีแสงแดดอ่อนๆละมุนเวอร์ แต่ดูท่าเขา ตื่นได้แล้วคุณ คุณตื่นได้แล้ว คุณตื่นได้แล้วคุณอ่ะเขาซ่อมหน้าซ่อมผมก็เสร็จแล้วเหลือคุณอ่ะ <laughs> นี่แม่มาตามแล้วเร็ว แม่มาตาม จ้าหลบให้จ้า